บช่อง YouTube Channel นะครับสวัสดีครับช่อง YouTube Channel นะครับ เป็น section ที่3นะครับสำหรับวันพุธที่ 29 เมษายน 2563 นะคริสต์ศักราช 2020 นะครับเดี๋ยวขอตอบ น้อง รุจิก่อนนะรุจิราภาก่อนนะครับแล้วก็จะเข้าไปที่โหมดของน้องมีโชคมีลาภนะครับนะน้องลูกเกดนะครับ ช่วยกดแชร์ครับเข้ามาแล้วกดแชร์กดแชร์นะกดแชร์นะครับ นะครับรุจิราภานะครับอ้อนะ13 เมษายนโอ้เป็นสงกรานต์ไทยเลยนะครับ18 ปีเถาะนะชวดฉลูขานเถาะนะครับ จะซื้อรถใหม่มีโอกาสกู้ผ่านไหมครับไพ่ขึ้น1ดาบนะครับไพ่ขึ้น1ดาบมันบอกแค่ว่ามันมีแนวโน้มมันมีความสำเร็จหรือช่องทางหลากหลาย ในกรณีที่จะหาทางในการออกรถนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ผมพูดถึงความสำเร็จเลยดีกว่าเนาะนะครับว่ามีโอกาสลุ้นอยู่บ้างนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ว่าไม่ใช่ลุ้นอยู่บ้างหรอกมีโอกาสลุ้นในการออกรถนั่นแหละนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ปานะครับการเรียนตอนนี้เป็นอย่างไรปาต้องตั้งใจเรียนให้มากกว่านี้และปาจะประสบความสำเร็จมากๆนะครับตั้งใจเรียนนะลูกเรื่องผัวเอาไว้ที่หลังนะลูกนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับกดแชร์ไปครับกดแชร์ไปนะครับอ่ะ เดี๋ยวตอบน้องงามก่อนแล้วก็ตอบน้องมิ้นก่อนเดี๋ยวจะเข้าโหมดสู่โหมดตอบ3คนนี้ก่อนแล้วกันเนาะนะพิมพ์คำว่า24คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะแล้วจะเข้าโหมดของน้อง เพราะว่าถามว่าทำไมถึงตอบมีโชคมีลาภช้าที่สุดเพราะว่ารายละเอียดมันมีขั้นตอนเยอะนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับอ่ะนะครับ ขอตอบคนอื่นสั้นๆก่อนแล้วกันนะครับ ตอบคนอื่นสั้นๆก่อนดีกว่านะครับ24คือชีวิต27นะครับ7 มิถุนายน28นะราศีพฤษภนะครับอยากทราบว่าย้ายกลับไปทำงานที่บ้าน ตอนนี้ทำเรื่องย้ายอยู่อยากทราบว่าย้ายกลับไปทำงานที่บ้านเกิดนะครับไปย้ายได้ครับ ก็ไปเถอะครับนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ คือคำถามคืออะไรฮะ คือมันบอกว่าถ้าจะย้ายอะไรก็แล้วแต่อาจจะต้องอาศัยระยะเวลาย้ายไปได้แต่ต้องอาศัยระยะเวลาไปทำถามว่าดีไหมก็ไม่ได้แย่นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ หนูจะได้เงิน 5,000 จากรัฐบาลไหมนะครับนี่เลยข้างล่างเลย นะธรรมนัสธรรมวรังกรร่วมบริจาคค่าอาหารน้องหมาน้องแมวเลยนะครับนะเผื่อจะได้นะ มีโอกาสลุ้นนะครับเลขที่บัญชีปักไว้อมยิ้มทาร์ไดอารี่นะครับนะขอให้สมพรนะขอให้ได้เงิน 5,000 นะครับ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  มา น้ำ24คือชีวิตนะครับ22 กุมภาพันธ์223ราศีกุมนะครับแฟนปัจจุบันจะอยู่กันเขารักเราอยู่ไหมครับก็รักเรานี่นะครับแต่ถามว่าจะรักเราคนเดียวไหมอันนั้นไม่กล้าตอบนะครับสวัสดีค่ะ ทายว่าได้ลูกผู้หญิงได้ลูกผู้หญิงจริงๆค่ะหมอพัดเป็นคนที่ทายเรื่องบุตรค่อนข้างที่จะถูกนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้หมอคนอื่นอ้างนู่นอ้างนี่ไม่ทายเรื่องบุตรนะครับแต่หมอพัดจะทายเรื่องบุตรค่อนข้างที่จะถูกนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะฮะทาย10คนมักจะเข้าประมาณ10คนนะครับ <laughs> นะครับเรื่องบุตรนะครับมาร่วมทำบุญน้องหมาน้องแมวได้นะครับคุณกุลธิดานะครับคุณกุลธิดานะครับนะร่วมทำบุญน้องหมาน้องแมวได้นะครับนะการทำนายทายทักเรื่องของบุตรเนี่ยหมอพัดเป็น professional นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับมินตานะครับหนูควรโทรหาคนเก่าไหมเขาคิดถึงหนูไหมคะ หนูโทรไปขอตังค์เลยเฮ้ยคิดถึงจังวะขอตังค์หน่อยเว้ยมีตังค์ให้ใช้ไหมวะถ้าเขาคุยอะไรไม่ดีอะไรเงี้ยก็แปลว่านั่นพอไพ่ขึ้น The Star หนูยังมีโอกาสตัวเลือกที่ดีๆนะครับฉะนั้น อย่าไปง้องอนผู้ชายมาก โทรหามันโลดนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ มิ้นนะครับจริงใจจริงใจจะอยากอยู่นี่ไกลกับหนูไหมครับอย่าไปพูดถึงความจริงจังจริงใจเลยน้องมิ้นนะครับช่วงนี้ระวังอกหักช้ำและกำซวงนะครับร้องไห้แง่ๆนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับงามนะครับคนที่เปิดใจตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับเราจะอยากเจอไหมคนที่เราอะไรก็แล้วแต่ของน้องงามเนี่ยเขาไม่ใช่มีเราคนเดียวเขามีโลกสองใบนะครับรู้จักคำว่าโลกสองใบใช่ไหมนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ตอบหมดทุกคนแล้วนะครับจากนี้จะเข้าโหมด ไอ้น้องไอ้ชื่ออะไรวะน้องเกดขอใจรัวลูกเกดขอใจรัวของลูกเกดเป็นสาระเหมือนกันนะครับทุกคนสามารถฟังได้และเอาไปปรับปรุงแต่งได้นะครับของลูกเกดเป็นสาระเหมือนกันนะครับ ลูกเกดอยู่ไหมลูกลูกเกดอยู่กดหัวใจรัวนะครับถ้าลูกเกดอยู่กดหัวใจรัวนะครับนะฮะ ร่วมบริจาคค่าอาหารน้องหมาน้องแมวได้นะครับช่วงนี้หมอพัดซับจางหน่อยนะครับรายจ่ายมันเยอะนะครับรายจ่ายโคตรเยอะนะเลี้ยงหลายชีวิตนะครับนะ ทั้งคนทั้งหมาทั้งแมวนะครับ กดแชร์ออกไปใครฟังอยู่กดแชร์ออกไปหมอพัดทายไม่พลาดนะครับ สิ่งที่ลูกเกดถามนะ24คือแชร์แล้ว1ลูกเกดนะครับวันพุธที่29ธันวาราศีธนูปี42นะครับ หนูควรเริ่มต้นสร้างโปรไฟล์ไปตามโหราศาสตร์ผสมผสานอาชีพเล็บดีไหมคะหนูควรสร้างฐานให้ผู้ใหญ่รู้สึกขุมมากกว่านี้ไหมคะ ประเด็นมันโลกใหม่แล้วนะครับอยู่ที่เราจะชอบสิ่งไหนเราหนีตัวตนเราได้พ้นไหม เราหนีตัวตนเราได้พ้นไหมถ้าเราเป็นคนที่ตลกโป๊กฮาหรือเป็นคนที่สีสัน เราก็ได้ แต่การที่จะเป็นโหราศาสตร์ได้นั้นครูพัฒน์แนะนำว่าถ้าเราเป็นหมอแนวใหม่อยู่หมอที่ยังไม่เก่งอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่แนะนำว่า ต้องลดคำพูดที่หยาบคายหรือคำพูดที่ทะลึ่งทะเลนออกไปตลกโป๊กฮาได้ทะลึ่งทะเลนได้แต่ลดคำพูดที่ขอโทษนะ ที่เหมือนนันเน็กพูดอ่ะนี้กว่านะคือนันเน็กเนี่ยเป็นคนที่หมอพัดชอบมากรู้จักนันเน็กนะเกศสวัสดิ์นะปารกวงศ์ใช่ไหมนันเน็กอ่ะเป็นคนที่เก่งมากๆแต่อย่าลืมนะว่านันเน็กอ่ะเขาอายุ51ปีแล้วนันเน็กผ่านทุกสุขร้อนหนาวมาเยอะนันเน็กเป็นคนที่ทำให้คนประสบความสำเร็จอันดับต้นๆแต่เราจะพูดแบบกูมึงเฮียฮา จิ๋มกระเจียวอะไรอย่างนันเน็กไม่ได้ คือนันเน็กไม่มีอะไรที่จะเสียแล้วนันเน็กมีแต่ทำให้คนได้ แต่คราวนี้พอเราเป็นคนที่เด็กอายุหลัก20ปีขึ้นไปเนี่ย ฉะนั้นคนที่เข้ามาดูเราอะไรเนี่ยเขามีจิตและศรัทธาคนที่เข้ามาดูเนี่ยเขามีความคิดแล้วฝั่งต่างวรรณะต่างสังคม คือพูดต้องเข้าใจว่านันเน็กอ่ะเขาดังจนเกินดังแล้วเขาไม่มีอะไรจะเสียแล้วแต่เรากำลังสร้างฐานโปรไฟล์ฉะนั้นไอ้คำพูดเหล่านี้มีไม่ได้ เลยจนกว่าเราจะโด่งดังแล้วเราจะเริ่มเป็นคือทำอะไรก็ได้ที่เป็นตัวตนตัวเองเราจะตลกโป๊กฮาติ้งต้องอะไรแล้วแต่เล็กๆน้อยๆของเราได้ไม่มีปัญหา เพียงแต่ว่าลดคำพูดที่หยาบคายถ้ามีน่ะถ้าไม่มีไม่เป็นไรถ้ามีต้องลดออกไปเลย อย่างหมอพัดเวลาไลฟ์สดบางทีก็มีกูมึงบ้าง กูมึงบ้างเล็กๆน้อยๆบ้างเพราะหมอพัดดูดวงมาตั้งแต่อายุ20กว่าปีอ่ะไม่ใช่ตั้งแต่17ปี17ปีโหราศาสตร์ไทยลายมือทุกอย่างนะจนลืมเกือบหมดหลายวิชาก็ลืมแล้วนะจนมันต้องมาใช้ศาสตร์ ในเรื่องของไพ่ยิปซีกับจิตใจมากขึ้นนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราถามว่าเราสามารถผสมผสานระดับหลักของโหราศาสตร์ได้ไหม เอาที่เรารู้ ศึกษาตำราให้เยอะแล้วก็มาปรับโหราศาสตร์พร้อมกับผสมผสานกับสิ่งที่ทำเล็บได้นะครับอาชีพทำเล็บเนี่ยเป็นอาชีพหนึ่งก็เราทำเล็บไงเราก็ต้องเอาสิ่งนี้มาประยุกต์เราก็ได้ นะ มันเป็นความเชื่อบอกว่าทำเล็บยังไงให้ถูกโฉลกเราสีคนวันพุธสีอะไรคนวันพุธสีเขียวคนวันจันทร์สีเหลืองคนวันอาทิตย์สีแดงอะไรเงี้ยแล้วแต่เราเราไปปรับประยุกต์มุมมองของเราได้นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะฮะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับถามว่าการสร้างฐานโปรไฟล์เป็นสิ่งที่สำคัญไหมถ้าเราทำธุรกิจอาชีพทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ในลักษณะของออนไลน์ ต้องสร้างฐานโปรไฟล์ตัวเองให้ทุกคนมีความเชื่อถือ และให้ทุกคนเขารู้ว่าเราขายอะไร ฉะนั้นน่ะคนเราทำธุรกิจอย่างเดียวมันอาจจะไปไม่รอดอย่างครูพัฒน์เนี่ยจะดูดวงแค่อย่างเดียวมันก็เห็นไหมมันก็เหนื่อยไงแต่ถ้าหนูทำเล็บเป็นด้วยแล้วหนู มีเลขของโทรศัพท์มือถือนะเรียนรู้ในศาสตร์ศิลป์ด้วย แล้วเอาหลายๆอย่างมาประยุกต์เอาที่มันเกี่ยวข้อง นะ ไม่ต้องไปแคร์คนอื่นที่คนอื่นเขาบอกว่าเอ้ย ไอ้พวกนี้มาหากินกับความทุกข์ของคนอื่นอย่างนั้นอย่างนี้เราไม่ได้หลอกลวงใคร นะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะฮะนะคนที่เข้ามาดูดวงเราเนี่ยเรามีกฎกติกาของเราอยู่แล้วอย่างครูพัฒน์เนี่ยไลฟ์สดเวลาไลฟ์ดูดวงก็ดูฟรีอย่างเงี้ยนะเห็นไหมดูฟรีอย่างเงี้ยพอดูฟรีอย่างเงี้ย ถามจริงเถอะหมอพัดก็หมอพัดเก็บเงินเก็บทองใครไหมไม่ได้เก็บแต่ว่าคนไหนที่ร่วมบริจาคก็ยินดีถูกไหมล่ะฮะเพราะถือว่าเขาอยากจะร่วมบริจาคถูกไหมฮะคนที่ไม่บริจาคล่ะเขาไม่บริจาคก็บางทีเขาเดือดร้อนถูกไหมฮะคนไหนที่มาด่าพ่อล่อแม่เราใน Facebook เราไม่พอใจเราก็บล็อกไป ถูกไหมฮะเพราะเราไม่รู้จักกับเขา นะเขาแปลว่าเขาจิตเขาเสื่อมมาแหละ นะ เราจะเจอคนอีกมากมายนะเจอคนที่เชื่อคนเจอคนที่ไม่เชื่อเจอคนที่ดูถูกเจอคนที่ถากถาง ทำทุกอาชีพมีคนติแน่ นะฮะแต่เราอย่าไปหลอกลวงใคร ฐานของชีวิต นะฮะ นะครับ นะ ดูให้ใหม่หน่อยเอางี้ถ้าหนูอยากให้ดูให้ใหม่ใช่ไหมหนูมิ้นผีบ้านน้อยหนูพิมีนะยิปซีคือชีวิตตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะลูกนะครับหนูมินทาด้วยนะครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะลูกนะเดี๋ยวครูพัดรออยู่นะลูกนะทั้งมินทาทั้งมินตาทั้งหนูมินนะครับทั้งสองคนนี้นะเดี๋ยวพัดรออยู่นะครับลูกนะ คือมันเลื่อนฟีดลงไม่ได้นะลูกหนูพิมพ์มาใหม่นะลูกนะ นะครับเมื่อกี้ขอโทษอย่างแรงเลยมัวไปซื้อไข่ไปโปรโมทขายไข่เขาอีก <laughs> เอาลูกเกดอยู่ไหมลูกเกดฟังต่อลูกเกดอยู่ไหมกดหัวใจรัวๆมาลูกนะกดหัวใจรัวๆมาลูก ลูกเกดอยู่ไหมนะครูพัฒนะครับพอสำเภาไม่หันอากาศทอทงนเรนกรันนะคะคุณลูกสาวทั้งหลายนะครับครูพัฒนะครับไม่หันอากาศ นะครับพอสำเภาไม่หันอากาศทอทงนเรนกรันนะคุณลูกสาวนะคะนะครับมาคุยกันต่อนะครับ เวลาเราทำอะไรเนี่ยครับ Facebook กับเพจเนี่ย คือ Facebook เนี่ยมันทำ คนไทยอ่ะ ถามว่าผิดไหมที่เอา Facebook ทำมาหากิน ไม่ผิดหรอกครับแต่ว่า อีตัวของ Facebook เนี่ยระบบเขาเนี่ยถ้าเราจะค้าขายในตัว Facebook เนี่ยหมอพัฒน์ไม่แนะนำนะคะให้เราทำเป็นลักษณะของการกระจาย เช่นทำให้เขารู้จักตัวตน Facebook เนี่ยทำให้เขารู้จักตัวตนของเราดีที่สุดฮะ เพราะว่าถ้าเรา เอา Facebook มาค้าขายเนี่ยจะถูกปิดการมองเห็นปิดกั้นการมองเห็นนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ฉะนั้น ลูกเกดต้องสร้างเพจขึ้นมา ลูกเกดต้องสร้างเพจขึ้นมานะครับ สร้างเพจขึ้นมานะครับมันถึงจะเป็นอะไรที่ดีนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับขอรัดขั้นตอนไปดูดวงให้คนอื่นด้วยนะครับร่วมบริจาคค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะปักหมุดไว้ชื่ออมยิ้มทาร์ดแดรี่นะครับ 0908893998 เบอร์พร้อมเพย์นะครับ 285575803 ธนาคารกรุงเทพนะ 02029680680 ธนาคารออมสินนะปักหมุดไว้ชื่ออมยิ้มทาร์ดแดรี่นะน้ำฝนนะครับ29 มีนา47 ปีวอกวันจันทร์นะครับอยากรู้ว่าคนที่คบอยู่เขาจะรักเราเหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมเดี๋ยวก็เลิกกัน 100% นะครับเลิกกัน 500% นะครับตอนนี้หนูอายุประมาณ15ย่างเข้า16ปีนะครับหนู ถ้าโหราศาสตร์ไทยหนูอายุ16ปีนะครับเพราะลูกสาวหมอพัดเกิด3 มีนาหนูเกิดวันที่ 29 มีนาอย่าเพิ่งมีผัวลูกนะอย่าเพิ่งหาแฟนลูกตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษานะลูกบอกแล้วนะครับว่าปี 46 47 48 3 ปีนี้นะถ้าไปยุ่งในเรื่องของความรักมีโอกาสเสี่ยงการท้องได้นะครับนั่นคือสิ่งบอกไว้นั้นเรื่องของความรักหนูไม่ยืนยงนะคะไพ่ขึ้นเดทนะคะนะครับอย่าเพิ่งมีผัวนะลูกนะครับ จะทำให้หนูชีวิตหนู ระเหี่ยใจนะลูกนะตั้งใจเรียนหนังสือนะลูกนะพ่อตอบตรงๆนะลูกนะ พิมพ์พิมลนะครับวันที่30กันยา30พฤศจิกา42ปีเถาะนะครับแฟนที่ชื่อของเขาจริงจังจริงใจแล้วมีเราคนเดียวเราใช่เนื้อคู่กันไหมครับเขาตอบนะครับว่า 50% นะครับความชัดเจนความจริงจังจริงใจวัดกันเลยครับการวัดกันเลยคือเราต้องเป็นคนตรงไปตรงมาดูว่าเขาให้อะไรเราเขาสร้างเขาสามารถควงแขนเราได้ไหมเขาสามารถเปิดตัวตนกับเราได้ไหมเขาให้เกียรติเราไหมเพราะไพ่ขึ้นตรงเนี้ยมันสามารถคบได้แค่ 50% ครึ่งทางนะครับถามว่าจะอยู่กันได้ต่อไว้ไหมเขาโอเคกับเราไหมคำว่าโอเคกับเราหมายถึงว่าเขาทำให้เราสมหวังปรารถนาไหม อันนั้นคือสิ่งที่เป็น keyword ถ้าไม่สมหวังปรารถนาดวงชะตาของหนูหนูจะไม่อดทนนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับที่เหลือคือการพิจารณานะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับมินทาครับพิมพ์มาใหม่ครับพิมพ์คำยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะสามารถคบเขาได้ไหมสามารถคบเขาได้นะครับแต่ต้องดูว่าเขาสร้าง skill เราได้ไหมน้องมิ้นผีบ้าน้อยนะครับ ดูว่าเขานั้น ให้เกียรติเราไหม นะตอนนี้คือคบกันได้อยู่แต่ว่าดูว่าเขาให้เกียรติเราไหมแล้วเขาเพิ่มมูลค่าความรักที่มันเพิ่มขึ้นมากไหมนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ อ้อมมาที่น้องลูกเกดต่อนะครับลูกเกดครับการสร้างเพจยังไม่พอเท่านั้นนะครับลูกเกดต้องไปเรียนรู้ค่ะเรียนรู้ไม่ได้ไม่ให้ตอนนี้ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองนะในยุคโควิด -19 มีโปรโมชั่นมากมายที่ให้เราเรียนฟรี ไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองนะครับครูพัฒน์บอกขุมทรัพย์ไว้แล้วลูกเกดไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองที่ไหนลูกเกดเข้าไปค้นหาต่างๆจะมีครูโค้ชต่างๆสอนฟรีเยอะมากนะครับไม่ต้องไปเสียเงินเรียนฟรีนะครับไปเรียนรู้เรื่องการตลาดในการทำเพจก่อนแล้วกันนะลูกนะครับการทำเพจแรกๆนะครับสิ่งที่บอกไว้เลยนะครับว่าพูดในเชิงอยากค้าขายนะครับพูดในเชิงที่เป็นผู้ให้เยอะๆนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับยอมรับจริงๆว่าคนที่ทำเพจแต่ละคนน่ะ บอกตรงๆนะทุกคนมันก็อยากจะค้าขายนั่นแหละแต่ว่าเราต้องอยู่บนพื้นฐานแห่งความมีคุณธรรมและเป็นประโยชน์กับ พุ่งเป้าหมายเจาะตลาดเราให้ได้เราทำเล็กเราก็อาจจะบอกข้อดีข้อเสียเช่นว่าการทำเล็บของเราต้องทำให้สะอาดทำไงใช้น้ำยาอะไร ใส่ใจลูกค้าอย่างไรดูแนวคิดลูกค้าอย่างไรรายนี้มันดีอย่างไรข้อดีข้อเสียไงเราต้องให้คุณค่ากับสิ่งที่เราทำให้คนอื่นเขามองเห็นเยอะๆเราต้องบอกว่านิ้วอย่างนี้ควรทำอย่างนี้นิ้วเรียวนิ้วกลมนิ้วเป้านิ้วใหญ่นิ้วหยาบนิ้วคลายไอ้เล็บนิ้วโป้สีดำสีคล้ำควรทำสีอย่างนี้เราต้องแยกประเด็นเราต้องอธิบายให้ถูกว่าควรทำอย่างไร แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอเราสร้างคุณค่าไอ้ 20% เนี่ยเราก็บอกว่าร้านหนูอยู่ตรงนี้ช่วยมาอุดหนุนนะคะอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะเข้าใจนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะคะนะฮะเรื่องของการทำนะฉะนั้นการที่จะทำเพจประสบความสำเร็จได้นั้นจงสร้างคุณค่าและดึงดูดตัวเองเข้ามาก่อนอย่าขายเกินไปขายเกินไปไม่มีใครประสบความสำเร็จ การทำธุรกิจต่างๆถ้าเราขายเรามัวแต่กอบโกย เพจก็ไม่ชอบดีไม่ดีถูกปิดเพจด้วย Facebook ก็ไม่ชอบ นะฮะฉะนั้นเราต้องเป็นผู้ให้ให้เยอะให้ความรู้ให้ความคิดให้ทัศนคติเยอะๆเป็นผู้ให้ให้เยอะๆไอ้เรื่องการขายคอร์สเรื่องไอ้การขาย ไอ้สิ่งที่เราจะขายอะไรทำธุรกิจเรื่องอะไรเนี่ยเอาเป็นแค่ 20% สุดท้าย ไม่เคยบอกความลับกับใครเลยเนี่ยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ต่อไปนะฮะเราไปนะครับหนูมินทรานะครับหนูมินทรานะครับพรุ่งนี้หนูโทรหาแฟนเก่าโทรไปโลดครับโทรไปโลดจะได้รู้ความชัดเจนนะครับโทรไปโลดนะครับแต่นิดนึงนะหนูมินทราหนูเกิดปี48อายุประมาณ 14-15 ปีนะ13 14 15 ปี3ปีนี้ดวงชะตาหนูอ่ะหมอพัดบอกตรงๆเลยนะดวงชะตาหนูอย่าไปยุ่งกับมันมากนัก โทรหาพูดคุยได้แต่อย่าไปใกล้ตัวมากมายดวงชะตาหนูมีความเสี่ยงมากเลยใน3ปีนี้ที่จะท้อง พูดไปเผื่อไว้ล่วงหน้าเลยถ้าหนูไม่อยากท้องหนูพยายามอย่ายุ่งเรื่องของผู้ชายหนูพุ่งเป้าหมายไปที่การเรียนและการศึกษามากกว่า นะฮะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้หนูต้องพุ่งไปที่การเรียนและการศึกษามากกว่าและหนูจะประสบความสำเร็จฉะนั้นหนูอย่าไปยุ่งเรื่องแฟนมากนักผู้ชายบางคนแม่งปี้อย่างเดียวอ่ะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะหนูมินตานะหนูเพราะหนูเกิดปี48ไง48ก็บอกแล้วไง46 47 48 3ปีเนี้ยถ้าไปยุ่งเรื่องของผู้ชายมากๆอ่ะบางทีมันรักเหมือนจะสมหวังชั่วคราวมีความสุขชั่วคราวแต่อกช้ำและกำซวงยาวมันเป็นประสบการณ์ชีวิตไม่เหมาะสมนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ0908893998เบอร์พร้อมเพย์ร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวได้นะคะคุณลูกดวงขามีใครถามอะไรอีกไหมครับครูพัฒน์จะได้ลงก่อนนะครับเนาะนะครับ นะฮะ มีใครถามอะไรไหมคะนะครับ นะครูพัฒน์จะได้ รีบลงลูกเกดสงสัยข้อไหนไหมลูก ลูกเกดสงสัยอะไรข้อไหนไหมลูกลูกเกดขา ลูกเกดสงสัยอะไรข้อไหนไหมลูก มีคำถามถามมาอีกนะลูกเกดสงถามเขาเลยไม่ต้องไม่ถามหลังไมค์ลูกเอาหน้าไมค์เลยไม่มีใครอยู่เยอะแยะหรอกขนาดนั้นหรอกนะเพราะว่าหลังไมค์ตอนนี้เต็มมีอยู่ 4-5 คนไม่งั้นไม่ไหวอะครูพัฒน์สุขภาพไม่ค่อยดี พี่สุขภาพไม่ค่อยดีหนูถามหน้าไมค์เลย เอาตรงๆหน้าไมค์เลยจะถามอะไรหรือเรื่องส่วนตัวถ้าเรื่องตัวถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวจะถามหลังไมค์ก็ได้โอเคนะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของ การสร้างชีวิตการดำเนินชีวิตหรือ ทำยังไงให้ประสบความสำเร็จถามหน้าไมค์นะแต่ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวเล็กๆหลังไมค์ก็ได้ไม่ว่ากันนะหลังไมค์มีค่าใช้จ่ายแล้วลูกเกดนะค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะนี่ปล้นน้องสาวแล้ว ครับขอใจรู้ครับใครมีคำถามอะไรถามได้เลยนะครับใครมีคำถามอะไรถามได้เลยนะครับวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนด้วยนะครับนะครับ นะครับ นะครับ วันเดือนปีเกิด ลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับถามได้เลยนะครับนะครับนะครับถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวครูพัฒน์ได้ลงก่อนนะเพราะว่ามีนักเช็คดวงอยู่หลายท่านนะครับนะครับก็ว่ากันไปตาม step เนาะนะครับ จำไว้นะลูกเกดนะครับทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือคำติฉินนินทาคนว่าเราในแง่ลบในแง่ที่ไม่ดี ได้เจอแน่แน่นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับฉะนั้นอย่าท้อนะ ท้อไปไม่เกิดอะไรดีขึ้นมานะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะฮะ ทำอาชีพอะไรก็มีโอกาส นะครับ นะครับ ลูกเกดถามว่าอยากทราบว่าหนูสร้างเพจแล้วหนูจะจ้างลูกน้องสักคนไว้คอยช่วยเหลือทำคอนเทนต์ได้ไหมเจอคนมีฝีมือไหมล่ะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลงช่อง YouTube Channel อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ